กลับสวัสดีท่านผู้ชมช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาแนะนำเหรียญใหม่ๆนะครับ วันนี้มาคุยกันถึงเหรียญเก่าๆนะครับ ในคลิปเก่าๆที่เคยคุยกันไปนะครับ เพราะว่าได้รับการนะครับทักนะครับจากผู้ชมกันเข้ามาอย่างล้นหลามเลยนะครับ ก็คือเหรียญนะครับ 25 สตางค์นะครับ ปี 2500 นะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับแน่นอนว่าเราไม่ได้มาคุยกันที่เหรียญพิมพ์หนาแบบนี้นะครับ เหรียญที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือมายืนยันเหรียญพิมพ์บางนี้นะครับ2กับ5ไม่ติดกันเนี่ยนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ 2500 นะครับ แล้วก็หางนะครับ ตาแผ่นดินชี้ตรงกลางพอพานเนี่ย เหรียญนี้ 100,000 บาทนะครับ ท่านผู้ชมเนี่ยถามผมเข้ามาว่าผมรับซื้อจริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้ทำอาชีพค้าขายเหรียญโดยตรงนะครับ ผมเป็นนักสะสมเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นงานอดิเรกนะครับ แล้วก็ถ้ามีตัวซ้ำๆนะครับ หรือว่ามี เหรียญใดที่ผมมีแล้ว แล้วก็ได้ตัวสวยใหม่สวยกว่ามา ผมก็อาจจะแบ่งปันเหรียญที่สภาพสวยน้อยลงออกไปนะครับ ประมาณนั้นเป็นต้นนะครับ ทีนี้ ที่ผมมาทำคลิปเนี่ยนะครับ ก็คือมาแชร์นะครับ ความรู้ที่ผมมีนะครับ ให้ท่านผู้ชมรับทราบเท่านั้นเองนะครับ แต่นะครับถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญพิมพ์บางจริงๆ แล้วต้องการขายผมถามว่าผมซื้อไหม ผมซื้อครับ ผมซื้อแน่นอน แต่ว่า ก็ต้องมาตกลงราคากันนะครับ ว่าเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ทราบว่าท่านผู้ชมมีเหรียญสภาพไหนถูกไหมครับก็ต้องมาตกลงกัน แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สิ่งที่ผมย้ำมาตลอดนะครับ ก็คือว่าถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญนะครับ ผมแนะนำให้ท่านผู้ชมขายเองนะครับ โดยเข้าไปในกลุ่ม Facebook นะครับ ก็จะมีกลุ่มหลายกลุ่มเลยนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปขายเหรียญเองได้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญอย่างเงี้ยครับ <coughs> ขออภัยครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเหรียญอย่างเงี้ยครับ 25 สตางค์แบบเนี้ยพิมพ์บางอ่ะ ท่านผู้ชมขายผมอ่ะ ผมก็อาจจะซื้อท่านผู้ชม 80,000 อ่ะ แล้วผมก็เอาไปขายต่อ100,000ถามว่าท่านผู้ชม จะมาเสียเงินรับเงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทำไม ถูกไหมครับ รับเงินเต็มๆดีกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตลับเนี่ยนะครับ ท่านผู้ชมก็ไปโพสต์ขายเลยครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ขายออกเร็วก็ตั้ง 90,000 ก็ได้ครับ หรือ 95,000 ให้เขาต่อหน่อย ใช่ไหมครับ แล้วก็ คุยกันได้นะครับ ใช่ไหม หรืออาจจะตั้ง100,000ก็ได้นะครับ เพราะว่าสตาร์ทเนี่ยบริษัทเกรดเนี่ยนะครับ 100,000เนี่ยผมเอาให้ท่านผู้ชมดูนะครับเนี่ย เผื่อท่านผู้ชมจะบอกว่าผมขี้โม้นะ นี่สภาพ AU 58 นะครับ มองเป็น AU ไหมครับ คือมันภาพไม่ค่อยชัดนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปในแคตตาล็อกนะทางอินเทอร์เน็ตของบริษัทเอื้อเสรี Collecting นะครับ เป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือนะครับ เป็นบริษัทที่จัดการประมูลเกี่ยวกับเหรียญและของหายากในประเทศไทยนะอย่ามานานแล้วนะครับนะบริษัทนี้มีชื่อเสียงนะครับ เนี่ย 25 สตางค์ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ 25 พิมพ์บางตัวหนังสือตัวเลขไม่ติดกัน แล้วก็หางตาแผ่นดินชี้ตรงพอพานเหมือนที่ผมบอกเลย ท่านผู้ชมดูสิครับ lot no ก็คือรายการนี้เบอร์ 3,600 เนี่ยสตาร์ทที่ 100,000 ครับเนี่ยชัดๆ ที่ผมเคยบอกครับ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาไปจบกันที่กี่แสนนะครับอาจผมคิดว่าไม่น่าเกิน150,000แต่ว่าไม่รู้เท่าไหร่จริงๆนะครับ แต่ว่าสตาร์ทก็100,000แล้วนะครับ สภาพเดียวกับเหรียญผมเลยนะครับ เนี่ยประมาณ 2,700 ยูโรนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับก็เขียนว่าเป็น circulation coin ก็คือเป็นเหรียญหมุนเวียนที่ใช้ในประมาณปี 2500 นะครับ เป็น brass coin ก็คือเป็นเหรียญทองเหลืองนะครับ 25 สตางค์ thin legend ก็คือพิมพ์บาง thin แปลว่าบาง legend ก็คือตัวอักษรบางนะครับ extremely rare type ก็คือ rare แปลว่าหายาก extremely คือโคตรหายาก เห็นไหมครับเนี่ยตัวบางเนี่ย แล้วท่านผู้ชม เห็นไหมครับว่าเขาลงงานประมูลแบบเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คนต่างชาติเขาจะมาประมูลด้วยนะครับ แล้วเขาเงินหนาครับ ทีนี้พอเขาเงินหนาเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเขาอยากได้เขาก็จะเอาอ่ะ เพราะว่าเขาเงินหนากว่าเรา นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญต่างประเทศเหรียญประเทศไทยไปอยู่ต่างประเทศเยอะมากแล้วนะครับเขาเนี่ยคือประเทศไทยเนี่ยนะครับเหรียญประเทศไทยไม่ได้ปั๊มกันเองในประเทศนะครับ ประเทศไทยเนี่ยนะครับเมื่อเหรียญสมัยเก่าเนี่ยปั๊มต่างประเทศทั้งนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศไทยถือเป็นคอลเลกชันชั้นดี ต่างประเทศอยากได้มากนะครับ เหรียญเนี่ยต่างประเทศก็ซื้อไปไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับ นะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่1นะครับ ราคาเป็นแสนข้อที่ 1 บอกไปแล้วว่าซื้อถ้ามาขายผมผมก็ซื้อจริง แต่อยากให้ท่านผู้ชมขายเอง ข้อที่ 2 คือราคาเป็นแสนจริง จากที่ผมเคยพูดไว้ว่าสตาร์ท100,000ก็คือ100,000จริงๆนะครับไม่ได้โม้นี่ไม่ได้โม้แล้วก็ให้ท่านผู้ชมดูอีกนะครับว่า ในเว็บต่างประเทศนะครับ ในเว็บต่างประเทศเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่คือข้อมูลในเว็บต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่า เห็นไหมครับนี่คือเว็บ Numista นะครับเป็นเว็บต่างประเทศชื่อดังนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่าอะไรถ้าเป็น 2,500 ที่เป็นนี่ครับ Thick Legend คือตัวหนานะครับตัวหนาคือผลิต620ล้าน480,000เหรียญ ราคาสภาพ UNC 14 บาทเนี่ยเห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็น 2,500 นะครับที่เป็นตัวบางคือ Thin Legend นะครับนี่ less than 50 known coin นะครับก็คือพบน้อยกว่า 50 เหรียญในโลกนี้ครับเนี่ย less than 50 known coins นะครับมีน้อยมากนะครับเห็นไหมครับเป็นเว็บ Numista นะครับท่านผู้ชมลองพิมพ์เข้าไปก็ได้ 25 ซาตาง 2,500 แล้วก็วรรค Numista Numista เนี่ยเดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะเห็นเว็บเนี่ย นะครับเป็นโคตรโคตรหายากนะครับเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันน้อยกว่า 50 เหรียญทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นผมพูดไม่ได้โม้จริงๆนี่เหรียญนี้ แล้วเหรียญใดก็ตามที่พบน้อยกว่า100เหรียญทั่วโลกนะครับหรือผลิตเยอะแต่เหลือมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยน้อยกว่า100เหรียญถือเป็น super rare item เหมือนกันหมดนะครับราคาเป็นแสนหมดนะครับ ยิ่งเหรียญต่างประเทศยิ่งแพงนะครับแล้วก็ก่อนจบไปนะครับจะนำมาให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบนึงนะครับนี่ ท่านผู้ชมดูครับ ในตำราก็บอกไว้เหมือนกันนี่ 25 สตางค์แบบนี้พิมพ์ใหญ่หรือ thick font นะครับนี่ติดกันเนี่ยนะครับ thick font แบบนี้นะครับนี่ thick font พิมพ์ใหญ่นะครับ thick font เนี่ย thick font ราคาเนี่ยผิดผลิตเท่ากันเลยตามที่เว็บต่างประเทศบอก ราคาเนี่ย ประเมิน 50 แต่ขายจริงๆก็ 20 นะครับเมื่อกี้ในเว็บต่างประเทศบอก 14 บาทเองนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวบางเห็นไหมครับพิมพ์เล็กนี่25 สตางค์มีจุดมีช่องว่างเนี่ยนะครับเป็น thin font เนี่ยเห็นไหมครับ thin font นะครับ thin font เนี่ย thin font ดูราคาเลยครับ เนี่ยไม่ได้โม้จริงๆ1 2 0 0 0 0 6 หลักครับ 6 หลัก สภาพ UNC เนี่ย6หลักซึ่งราคามันไปทะลุกว่า 120,000 ไปเยอะแล้วนะครับ UNC จริงๆอ่ะ 200,000 นะครับไม่ใช่ 120,000 นะ โอเคนะครับอันนี้ให้ท่านผู้ชมรับทราบไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าที่ผมมาพูดในเว็บในครั้งก่อนๆในคลิปก่อนๆเนี่ยไม่ได้โม้จริงๆนะครับแล้วก็ ตอบคำถามท่านผู้ชมหมดแล้วนะครับว่า เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญที่หายากจริงๆแล้วก็ถ้าท่านผู้ชมมีนะครับเผื่อที่ผมพูดนะครับเผื่อเท่านั้นเองว่าท่านผู้ชมมีคุณปู่คุณย่าที่เก็บเหรียญพวกนี้ไว้นะครับแล้วก็ เกิดแจ็คพอตนะครับก็เหมือนถูกหวยนั่นแหละนะครับเหมือนถูกลอตเตอรี่แหละนะครับ100,000นะ ครับเพราะฉะนั้นนะครับก็นี้เป็นการนำข้อมูลนะครับมาย้ำให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับผมเชื่อว่าท่านผู้ชมจำนวนมากเข้าใจนะครับจากคลิปที่ผ่านมาแล้วนะครับ ว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่ว่าท่านผู้ชมที่ยัง ไม่แน่ใจนะครับว่าที่ผมพูดเป็นจริงไหมเนี่ยนั่นคือจุดวัตถุประสงค์วันนี้นะครับว่าผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้มั่นใจว่าเหรียญเนี่ยนะครับเป็นเหรียญที่ราคาแพงจริงๆนะครับโอเคเนาะซึ่งแน่นอนว่า ถ้าท่านผู้ชมไปขายร้านรับซื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านรับซื้อผมไม่พูดชื่อดีกว่านะครับแต่ว่ามีร้านรับซื้อใหญ่ๆในประเทศไทยเนี่ยที่อยู่ใน YouTube เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเขาก็จะซื้อท่านผู้ชมเนี่ยในราคาเหรียญเนี่ยเขาก็ต้องการแน่นอนนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมขายเหรียญเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะครับเพราะว่าไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ แต่ถ้าเป็นเหรียญเนี่ยเขารับซื้อแน่นอนนะครับท่านผู้ชมก็ไปตกลงราคาเขาได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมร้อนเงินนะครับตกลงราคากับเขาได้เลยรับรองว่า รีบ เขาต้องคุยกับท่านผู้ชมแน่นอนไม่มีทางที่เขาจะไม่คุยแล้วเขาจะไม่ปล่อยท่านผู้ชมให้หลุดมือด้วยนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้ไม่ใช่เหรียญที่หาง่ายๆนะครับมันเป็นเหรียญที่เป็นคอลเลกชันนะครับต่างประเทศต้องการนะครับ นะเวลาประมูลกันเนี่ยต่างชาติเนี่ยยกมือประมูลเนี่ยไม่ยกมือลงเลยนะครับยกค้างไว้เลยนะครับยังไงฉันก็จะเอาให้ได้นะครับอย่างที่บอกไปเนาะ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่รับฟังมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับถึงตอนนี้นะครับแล้วก็ เชื่อว่าท่านผู้ชมคงจะเข้าใจแล้วแหละว่านะครับสำหรับท่านที่ไม่เชื่อนะครับ ก็คงจะเชื่อแล้วแหละ เพราะว่าผมคง นะครับไม่ได้นำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ25 สตางค์ตัวบางมาบอกท่านผู้ชมอีกแล้วแหละนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมยก ข้อมูลมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยดูถึง 3 ที่เลยนะครับ ที่แรกก็คือตำราใช่ไหมครับ ที่ที่ 2 ก็คือเป็นบริษัทรับประมูลใช่ไหมครับ ที่ที่ 3 ก็คือเป็นเว็บต่างประเทศเลยนะครับ เว็บ Numista เนี่ยนะครับบอกเลยว่ามีน้อยกว่า 50 เหรียญทั่วโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าข้อมูลน่าจะเข้มแข็งแล้วก็แข็งแกร่งพอที่จะทำให้ท่านผู้ชมเชื่อแล้วนะครับ ว่าเหรียญนี้แพงจริงนะครับ โอเคนะครับถ้างั้นก็ขอขอบพระคุณมากครับที่ท่านผู้ชมนะครับ อุตส่าห์ฟังมาจนถึงปัจจุบันนี้ถึงตอนนี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าในอนาคตนะครับ มีเหรียญแปลกๆนะครับ เดี๋ยวก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เรื่อยๆนะครับ โอเคครับถ้างั้นก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมมาก ถ้าท่านผู้ชมชอบนะครับ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ จะได้รับข้อมูลในอนาคตต่อไป เผื่อมีเหรียญแปลกๆมาก็จะนำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ